เรียนเชิญประธานประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการท่านก็จะเดินขึ้นไป
ราชภัฏอุดรธานีนะครับประจำปีการศึกษา 2568 นะครับพวกเราก็เป็นแรกวันนี้ก็จะได้ทำพิธีเปิดการฝึกอบรม นะครับสำหรับวันนี้ ก็ทางคณาจารย์ของพวกเราก็ ท่านคงจะติดภารกิจ ต่างๆในการเปิดการฝึกอบรมของพวกเรา ท่าน พนมมือครับ เตรียมถวายราชสดุดีกองนั่ง
ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทพระองค์พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์อบรมบ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอนสัมภกิจวิทยาเป็นอาภาของพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแก้มภพศพสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่คลาดเอ่ย
เขียวรัตน์ประธานในพิธี กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จักรินทร์ ด้วงคำ หัวหน้าสาขาวิชาพละศึกษาและสุขศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัย ขั้นความรู้เบื้องต้น SSBTC ในครั้งนี้ ขอเรียนว่าตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2504 กำหนดให้กิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพิ่มเติมจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาความสามารถตามศักยภาพของตนเอง กิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมภาคปฏิบัติที่เน้นการทำงานเป็นกลุ่ม เริ่มตั้งแต่การศึกษาสังเกต วิเคราะห์ การวางแผน ปฏิบัติตามการประเมิน และปรับปรุงการทำงาน เป็นกิจกรรมพัฒนาองค์รวมของความเป็นมนุษย์ในทุกด้าน มีคุณธรรมจริยธรรม มีระเบียบวินัย และทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม มีบทบาทในหน้าที่การเป็นครูและพัฒนาบุคลากรเป็นผู้นำใน การพัฒนาความสำคัญของกิจกรรมลูกเสือในครั้งเสือสามัญรุ่นใหญ่ขั้นความรู้เบื้องต้น ผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ขั้นความรู้เบื้องต้นได้แก่นักศึกษาสาขาวิชาครูจากโรงเรียนต่างๆรวมทั้งผู้เข้าร่วม 3. แผนการจัดฝึกอบรมรุ่น 1 เวลาอบรม 3 วันมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 132 คน ดำเนินการในระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 ตุลาคม ณ ค่ายลูกเสือ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอรุ่นใหญ่ขั้นความรู้เบื้องต้นรุ่นที่ 2/2568 ของจังหวัดอุดรธานี
ท่านทั้งหลายที่จะเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ ในการศึกษา ชาติในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ แล้วก็ยินดีที่ท่านได้ เข้ามาร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมและของกิจการและกระบวนการของลูกเสือแห่งชาติ ในการที่จะเป็นกลไกสำคัญ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ก็ ยินดีต้อนรับพวกเราทุกท่านเข้ามาสู่วงการลูกเสือ นะครับ เพราะฉะนั้นในการฝึกอบรมครั้งนี้ ก็เพื่อที่ท่าน จะนำเข้ากิจการลูกเสือครั้งนี้ไปเผยแพร่ต่อไป เพื่อให้กิจการลูกเสือได้กว้างไกลออกไป ก็ถือว่าเป็นการฝึกอบรมที่เข้มข้น เราจะมีการ ฝึกอบรมแบบกอง นั่นก็คือ มีการกางเต็นท์นอน เหมือนกับรุ่นเก่าๆ ทั้ง ผู้เข้ารับการฝึกอบรมและทั้งคณะวิทยากรก็เช่นเดียวกัน ปฏิบัติเช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นการฝึกอบรมที่ให้ถูกตามหลักความจริงทุกอย่างนะครับ พัฒน์ให้เป็นผู้จัดการฝึกอบรม ในครั้งนี้แต่ว่าผมจะทำคนเดียวไม่ได้ ผมก็ต้องอาศัยความร่วมมือ จาก คณะวิทยากร ซึ่ง คนแรก ที่ผมจะต้องสุทินเขียวรัตน์ ท่านตำแหน่งก็คือผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้าน สมคิดแสนบุญฤทธิ์ ตำแหน่งทางลูกเสือคือผู้ตรวจการลูกเสือสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ
การชักธงผู้ชายเป็นคนจับผู้หญิง ก่อนครับ ฝ่ามือซ้ายแตะบนหลังมือขวาก้มหน้าเล็กน้อย
โอ้วันนี้เราเข้มแข็งวันนี้เราพร้อมเพื่อนหน้าตาสดใส นะเพื่อนโอ้เก่งวะน่าจะเก่งนะอย่างนี้คุณทำเก่งคุณเก่งคุณดีครับชมเชยกันสโตกกันมันก็จะสร้างพลังครับ
นี้เป็นการ เปิดการฝึกอบรม ผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ระดับขั้น BTC นะครับ ของอุดรธานีนะฮะ
แล้ววันนี้ นักศึกษาเนี่ยเข้ามา เข้ากิจกรรมลูกเสือนักศึกษาจะได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
คือนักศึกษากลุ่มนี้เป็นนักศึกษาที่จะต้องไป ประกอบหน้าที่เป็นครูของจังหวัดอุดรธานีของเราในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น เรื่องที่เราจะมาจัดการฝึกอบรมครั้งนี้เพื่อปลูกฝังในเรื่องของ ระเบียบ วินัย ความสามัคคี ความจงรักภักดีต่อสถาบันทั้ง3สถาบันของเรานะครับ ให้เป็นแบบอย่าง ที่ คณะที่เข้าอบรมในวันนี้จะได้ นำไปถ่ายทอดในเวลา ตัวเราฝึกจะจบไปทำหน้าที่ครูในจังหวัดนะครับ
แล้ว เห็นว่าจะมีการเข้าค่ายใช่ไหมครับ ในกิจกรรมลูกเสือครั้งนี้ คือจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็จะมีกิจกรรมหลักๆก็คือกิจกรรมในห้องเรียนการเรียนตามหลักสูตรนะครับ3 วัน 2 คืนนะฮะดังนั้นก็มีอันที่จะเป็นที่เราขาดไม่ได้คือกิจกรรม ชุมนุมรอบกองไฟนะฮะ
ทำไมต้องมีกิจกรรม ในการชุมรอบกองไฟด้วย
คือกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้มีการแสดงออกนะครับมีการแสดงระหว่างกลุ่มระหว่างหมู่นะฮะ เพราะว่าการกิจกรรมทำนองนี้เป็นกิจกรรมที่จะแฝงในเรื่องของ การ จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ จะซ่อนกิจกรรมหลักพวกนี้ไว้ในทุกๆขั้นตอนนะครับ
รุ่นนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
รุ่นนี้ รวมทั้งหมดใน610 คนนะฮะถ้าที่ดูนะครับ
ค่ะ
รุ่นนี้ก็จะแบ่งเป็น3รุ่นสำหรับ สามัญรุ่นใหญ่นะฮะ ครับ132 คนนะ รุ่นที่1นี้นะฮะ132 คน
132 คนค่ะ
ครับ
โอเคครับ
โอเค